สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเข้าเรื่องวันนี้กันเลยดีกว่าครับ เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่จะยังไม่รู้จักปั๊มติ๊ก ว่าอยู่ส่วนไหนของรถยนต์ และหลายๆคนก็ยังไม่ทราบถึงการดูแลรักษาปั๊มติ๊ก ให้ยืดอายุการใช้งานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักกับปั๊มติ๊ก และเรียนรู้วิธีการบำรุงรักษา เพื่อถนอมอายุการใช้งานของปั๊มติ๊ก ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับก็คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งคำว่าปั๊มติ๊กมาจากลักษณะการทำงานของมัน การทำงานของปั๊มติ๊กนั้นทำงานโดยใช้หลักการตัดต่อกระแสไฟฟ้าที่ป้อนเข้าให้กับขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้แผ่นไดอะเฟรมขยับตัวเข้าออก เมื่อประกอบเข้ากับชุดลิ้นเปิดปิด การขยับตัวของแผ่นไดอะเฟรมจะเกิดแรงดูดและแรงดันทำให้สามารถดูดน้ำมันเชื้อเพลิงจากถังเชื้อเพลิง ป้อนให้กับระบบเชื้อเพลิงได้ และการทำงานของปั๊มติ๊กจะทำให้เกิดเสียงดังติ๊กติ๊กติ๊ก จึงเป็นที่มาของปั๊มติ๊ก การติดตั้งของปั๊มติ๊ก ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องโดยสารทำให้ได้ยินเสียงการทำงานได้ง่ายครับ หน้าที่ของปั๊มติ๊กนะครับ ก็คือดูดน้ำมันจากตัวถังไปยังเครื่องยนต์ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ปั๊มติ๊กเสื่อมนั้น เกิดจากระดับน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยจนเกินไป จะทำให้ปั๊มติ๊กทำงานหนักและระบายความร้อนไม่ดี จนส่งผลทำให้มอเตอร์พังและได้รับความเสียหายได้ อีกอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือถ้าหากเราเติมน้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพ ก็อาจจะทำให้ปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพได้ น้ำมันที่ไหลผ่านปั๊มติ๊ก ช่วยให้ปั๊มติ๊กไม่ร้อนและมีการหล่อลื่น เมื่อน้ำมันในถังเหลือน้อย ปั๊มติ๊กก็ยิ่งทำงานหนักขึ้น ในการสูบน้ำมันที่อยู่ในระดับต่ำลงไป ประกอบกับไม่มีน้ำมันมาห่อหุ้มเพื่อระบายความร้อนและหล่อลื่นปั๊มติ๊ก ทั้งสองสาเหตุนะครับ ก็คือสาเหตุที่ทำให้ปั๊มติ๊กเริ่มเสื่อมสภาพ ถ้าจำเป็นจะต้องจอดรถทิ้งไว้นานนะครับ ผมแนะนำว่าควรถ่ายน้ำมันเก่าออกให้หมด แล้วใส่น้ำมันใหม่ไปแทนที่ เพราะปัจจุบันนะครับ ผู้ใช้รถนิยมเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ซึ่งมีส่วนผสมของเอทานอล โดยน้ำมันที่ผสมเอทานอลนั้น มักจะดูดความชื้นและเมื่อจอดไว้นานๆ โดยไม่ได้ขับนั้น น้ำมันกับน้ำจะแยกชั้นกันในถังน้ำมัน เอทานอลก็จะแยกชั้นน้ำกับน้ำมันด้วยครับ และปั๊มติ๊กที่จุ่มอยู่ในถังน้ำมันนั้น จึงมีโอกาสเกิดสนิมกับส่วนที่เป็นโลหะของปั๊มได้ แม้ถังน้ำมันของรถบางยี่ห้อจะไม่ใช่โลหะ แต่น้ำในถังน้ำมันก็ยังก่อให้เกิดสนิมกัดกินตัวปั๊มติ๊กและก้านลูกลอยได้ครับ น้ำมันสกปรกทำให้ปั๊มติ๊กเสียได้ เพราะสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดใหญ่กว่า 70 ไมครอน จะไม่สามารถผ่านกรองเบนซินได้ แต่สิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กกว่า 30-40 ไมครอนนั้น จะผ่านไปได้และเข้าไปสร้างความเสียหายให้กับแปรงถ่านของปั๊มติ๊ก ทำให้สึก เมื่อสึกมากๆเข้า ปั๊มติ๊กก็จะมีความต้องการกระแสไฟฟ้ามากขึ้น ทั้งๆที่ยังสูบน้ำมันที่มีความดันเท่าเดิม ส่งผลให้ขั้วข้อต่อไฟฟ้าของปั๊มติ๊กไหม้ ดังนั้นก่อนเปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวใหม่ อย่าลืมเช็คข้อต่อด้วยว่ามีรอยไหม้หรือไม่นะครับ ถ้าขั้วข้อต่อไหม้และไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ถึงเปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวใหม่ก็จะเสียอีกเหมือนเดิมครับ อาการต่อไปนี้นะครับ เป็นอาการที่บ่งบอกว่าปั๊มติ๊กเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เครื่องสะดุดที่ความเร็วคงที่ เนื่องจากปั๊มติ๊กนะครับ เริ่มเสื่อมสภาพแรงดันจึงขาดช่วงทำให้สร้างแรงดันไม่ถึงค่าที่เหมาะสมได้ในบางครั้ง ต่อมาครับ สตาร์ทเครื่องสะดุดหรือกระตุก เนื่องจากปั๊มติ๊กไม่สามารถส่งน้ำมันที่มีแรงดันที่มีความเหมาะสมตามความต้องการของระบบได้เพียงพอ ในการผสมกับอากาศ เพื่อเกิดการเผาไหม้ ส่งผลให้เกิดอาการสะดุดกระตุกระหว่างการติดเครื่องครับ ต่อมานะครับ เครื่องไม่มีกำลังหรือกระตุก เมื่อขับรถขึ้นทางชันหรือใช้ลากจูง เพราะปั๊มติ๊กเริ่มเสื่อมสภาพ สภาวะปกติจึงสามารถสูบน้ำมันจ่ายให้ระบบด้วยแรงดันปกติได้ครับ แต่เมื่อระบบต้องการน้ำมันมากขึ้น แรงดันมากขึ้น ปั๊มติ๊กจะไม่สามารถ support ความต้องการที่เพิ่มขึ้นของระบบได้ครับ เรื่องต่อมาครับ เครื่องวูบเมื่อวิ่งด้วยความเร็วคงที่ สาเหตุของอาการนี้นะครับ มาจากความต้านทานมอเตอร์ในปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ ปั๊มจึงไม่สามารถรักษาแรงดันได้ให้เสถียรตามค่าปกติ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าอาการนี้นะครับ เกิดจากกรองน้ำมันเบนซินเสื่อมสภาพ รถสตาร์ทไม่ติด ถ้าเจ้าของรถเพิกเฉยอาการที่เป็นสัญญาณเตือนข้างต้น สุดท้ายก็จะมาจบด้วยอาการนี้ครับ นั่นก็คือปั๊มติ๊กเสียหรือไม่ทำงานแล้ว เมื่อสตาร์ทยังได้เสียงไดสตาร์ทและเครื่องยนต์ทำงาน แต่ไม่มีน้ำมันฉีดเข้าระบบ ตรวจสอบระบบน้ำมันเชื้อเพลิงได้ที่ฟิวส์ว่าขาดหรือเปล่าก่อนนะครับ ถ้าฟิวส์ไม่ขาด ตรวจสอบแรงดันของระบบ ถ้าไม่มีแรงดันแสดงว่าปั๊มติ๊กไม่ทำงานแล้วครับ สุดท้ายนะครับสำหรับรถติดแก๊ส ถ้าสตาร์ทด้วยน้ำมันไม่ติด แต่สตาร์ทด้วยแก๊สติด ก็แสดงว่าปั๊มติ๊กมีปัญหาแน่นอนครับ และเราจะดูแลรักษาปั้มติ๊ก ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราควรเติมน้ำมันที่สะอาดมีคุณภาพ เพราะจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมไปอุดตันหรือสร้างความเสียหายที่ตัวปั๊มติ๊กครับ ควรเติมน้ำมันให้มากกว่าระดับ1 ใน 4 ของถังอยู่เสมอ เพื่อเป็นการหล่อลื่นและระบายความร้อนให้กับปั๊มติ๊ก และปั๊มติ๊กจะไม่ต้องทำงานสูบน้ำมันในระดับที่ต่ำจนเกินไปครับ ถ้าต้องจอดรถทิ้งไว้นานๆ ก็ควรถ่ายน้ำมันเก่าที่ค้างออกแล้วเติมน้ำมันใหม่เข้าไปครับ สุดท้ายนะครับ สำหรับรถติดแก๊สควรเปลี่ยนมาใช้น้ำมันบ้าง เนื่องจากกรองเบนซินตันหรือเสียก็จะมีอาการคล้ายๆกับปั๊มติ๊กเสีย คือสตาร์ทไม่ติดบ้าง หรือสตาร์ทติดแล้วกระตุก ดังนั้นถ้าพบว่ากรองเบนซินตัน หรือเสียก็ควรเรียบเปลี่ยนครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะช่วยให้การใช้ประโยชน์จากปั๊มติ๊กมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าหากเจอปัญหาที่ไม่อยากแก้ไขได้ด้วยตัวเอง แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ รีบนำรถยนต์คู่ใจนั้นไปปรึกษาศูนย์บริการหรือเข้าอู่ เพื่อขอคำแนะนำป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของปั๊มติ๊ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การทำงานของมัน อะไรเป็นสาเหตุทำให้มันเสียนะครับ และวิธีการดูแลรักษานะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ